สวัสดี อุ้ยมีตัวเล็กแล้วขอดูตัวเล็กหน่อยนะอุ้ยตัวน้อยเกิดแล้วเหรอน่ารักจัง เขินกล้องเขินกล้องโอเคครับสวัสดีชาวแก๊งสุดเป่าท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเช่นเคยไปทำงานกันครับผมแต่ที่พิเศษอย่างหนึ่งคือวันนี้คือวันเกิดของปกป้องนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายจะมี รายการใต้โต๊ะทำงานมาสัมภาษณ์กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะครับผมแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรในคลิปนี้บ้างนะครับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และทานข้าวไปขอให้ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับไปครับ เหมือนมันนั่งแบบว่าข้างโรงเรียนอ่ะ โอ้โห
ผมรับควันแล้ว
พี่เดี๋ยวสาวนักเรียนเดินมาพี่โดนนะพี่โดนนะ
พี่
ผมไม่ฟ้องหรอก
ห้องน้ำไง
โอ้โหเด็กหลังห้องเดี๋ยว สวัสดีครับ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 ว้าวนี่สินะที่เราต้องการกันอยู่อ่ะ
ใช่ครับพี่
นี่คือไวโพส
ไวเลส
แต่เช้า
แต่เช้าวุ่นแต่เช้าเลยผมเนี่ยโอ้โห มือใหม่เลย
ยากป่ะยากป่ะ
ค่อนข้างยากนิดนึง
เรียนรู้เรียนรู้
วันนี้ขอลองกัน
โอเคโอเคผิดพลาดไม่เป็นไรหาสักตัวหนึ่งติดไมค์เผื่อไว้ตัวหนึ่งด้วย
ได้พี่
สุดยอดอัปเกรดเลยครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยนะครับผมวันนี้มีอะไรกระแทกปากอ่ะ
สนไปกูเนี่ยเอาไหม
ว้าวแต่เช้าเลย เอ้ยวันนี้มันเกิดปกป้องนะทุกคน
ใช่เกิดปวด
เดี๋ยวจะไปหาซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์มันนะฮะ
ป้องต้องเป็นพวกเบอร์เกอร์ใหญ่ๆหรือเปล่า
ไม่รู้มันวะ วันนี้ปกป้องอายุ 30 ขวบพอดีเลยนะครับโอ้โหขึ้นเลข3มาแล้วพวกเราโอเคยังไงค่อยว่ากันข้ามไปก่อนมีกล่อง2กล่องของ ohana เอ้ยของ AO นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูเจ๊ ฮัลโหล
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไอ้ป้องเราไม่มีอะไรจะให้อ่ะ Happy birthday
โอ้โห
มาให้เยอะเลยอ่ะ
โอ้ยอยากได้พอดีเลย
สีเหลืองทองซะด้วย
ผมก็โดนแซวหรอกสีเหลืองทองในคลิป
เนี่ยนะ
เฮ้ยห้องอร่อย
มาดูการ test wireless กันนะครับผมหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะผมแต่สำหรับ ohana แล้วกูตื่นเต้นมากเลยนะ
ของใหม่อ่ะ
ของใหม่
วอนมานานแล้ว
ไม่ซื้อ
ทำไมถึงซื้อ
ฮะ
ทำไมถึงซื้อ
ออฟฟิศกล้อง
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลย
เดินไปกระซิบข้างกล้องได้เหรอเวลามันถ่ายอะไรเงี้ย
ไม่ได้เอ้ยเห็นคอมเมนต์เยอะแล้วบอกว่าเอ้ยพี่เสียงใน ohana มันไม่ได้ยินไม่ชัดนู่นนี่นั่นก็เลยนี่แก้ปัญหาให้แล้ว
ถูกต้องฮะต้องเรียนรู้กันใหม่หมดนะครับก็คือ1กล่องสำหรับ1คนเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแม่กูมีกล่องของตัวเองนะครับนี่คือกล่องของอาร์มหนึ่ง
เฮ้ยกูเบอร์2 number two อ่ะกูอ่ะ
ผมติดแค่เรียงคนเสียงดัง
สวย
ไว้เบอร์แรกๆ คนเสียงเบาไว้เบอร์หลังๆ จะได้ setting ง่าย
ถือว่ามีระบบในการคิด
เบอร์ 4เสียงกลางๆ
เบอร์ 4ไม่ใช่นะเบอร์ 4คือเบอร์ 4สีแม่มเนี่ย
มาทางนี้เนี่ยวะ
ซี่แก่ๆอ่ะ
อยากด่าเฉยๆไม่มีอะไร ก็นั่งจูนไปดีเจอยู่อย่างนี้นะครับผมเรียนรู้ไปไอ้มึงยอมมึงต้องช่วยพี่เขานะ ต้องรู้เรื่องด้วยนะวันไหนไอ้บุ๊กไม่อยู่มึงต้องเป็นนะเรียนรู้กันไปนะครับผมเพราะชีวิตของเราอย่าหยุดเรียนรู้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้
ทำเป็นแย่งกันจะกดคีย์บอร์ด
โอเคอันนี้กำลังจะถ่าย thumbnail นะครับผม thumbnail ก็คือรูปปกนะครับผม
ทำไมถึงเรียกว่า thumbnail หรือว่ามันคือ thumbnail คะ
ใช่ครับเขาเรียกว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า thumbnail
thumbnail
thumbnail thumbnail
จริงๆเขาเรียก thumbnail หรือ thumbnail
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 ใช่
แย่งกันแบบดึงหัวดึงหาง
อย่าเพิ่งกด
ไอ้เหี้ยไปนั่งเล่น
ถ้าอยู่บ้านกูหลับไปได้ไหมนะ
ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ action เลยครับโอเคครับใส่ครับพี่มีที่นั่งเลยโอเคครับ โอเคครับ
เย้
เย้เร็วมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคจบงานแล้ววันนี้แต่เดี๋ยวมีงานต่อนะครับผมมีรายการมาสัมภาษณ์ohanaนะครับผมยังไงก็ถ่ายดูคร่าวๆแล้วกันแต่ตอนนี้จะแกะกล่องก่อนกล่องใหญ่มาก2กล่องป้องเปิดกัน
เอ้ยมา
ให้ถ่ายมาม่าเพราะว่าดูว่ามันเป็นที่ส่งกับคลิปที่แล้ว ให้เดานะนี่เดา
ลองดู
ไม่น่าจะส่งซ้ำหรอกมั้ง
ลองดู
แต่เขาก็ไม่ให้จดหมายมาไงครั้งที่แล้วอ่ะ
อ๋อ อันนี้จดหมายล้วน
ใครจะอ่านหมดสวัสดีครับพี่อาร์และพี่โอน่าทุกคนนะครับติดตามพี่มาสักพักแล้วตอนนี้ทำงานอยู่เกาหลีค่ะเขาอยู่เกาหลีดูคลิปแล้วสนุกมากแก้เครียดมากติดตามผลงานพี่นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะทานให้อร่อยนะคะ
โอ้ยขอบคุณ
อันนี้คือส่งตรงจากเกาหลีเลย
ได้ตะเกียบด้วย
โอ้แล้วบอลหน้าเข้าด้วยเกาหลีมาก
ใช่ใช่
ชื่ออะไรนะ
ซุกนอนคุก คืออะไรอ่ะไอ love
ตะเกียบ
อะไรอ่ะ
ตะเกียบ
ยี่ห้อเขา
โอ้โหบานเลย ส่งตรงจากเกาหลี ว้าย ขนม Korea ขนม Korea ขนม Korea โอ้ยขอบคุณมากครับ
ด้วย
เฮ้ยเว้ยเว้ยจะได้
กินแกนี่ให้พี่ป้องแน่เลยมาดิมาดิ พี่ป้องแน่เลยนั่นน่ะ
โอ้ยอะไรนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อัลมอนไอสาลาย
อัลมอน
เจลลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เปล่า
เอามามา
อันนี้
อันนี้เดี๋ยว
เอาไปเยี่ย ก่อจง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ขนมห่อเหลือง
ไม่มีเอาแคท
แค่ไหน โอ้เยอะเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณมาก
อันนี้เขาส่งแบบว่าบินมาจากเกาหลีเลยเหรอ
ใช่ไม่เห็นมีปีกนะว่ามาไง
ใช่อันนั้นผ้าทำไม
อ๋อ
แล้วนี่พี่อาร์มลองชิมหน่อยไหม
เฮ้ย
น้องส่งมาให้
ได้
ได้ข่าว
ลิ้นจี่กินได้ป่ะ
ไม่ข่าวได้ข่าว
อะไรนะข่าวว่า
จะพูดก็ไม่รู้
เข้าไม่เป็นอ่ะเองอ่ะ
เขาบอกให้เป็นพระเอกลิเก
ได้ข่าวว่ากินแล้วจะพูดเป็นภาษาเกาหลีเลยนี่
เขาส่งให้ ดูส่งมาดิ ขอบคุณครับ
ไอ้อามลองชิมครับ
ขอจืด ขอจืดครับ
มึงแก่สิไอ้เหี้ย
โอ้ยมันยากแต่ว่าขอบคุณมากแล้วกันขอบคุณมากกันทุกคนขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับเออว่ะ
ครับเฮ้ย
อุ้ยโอ้
โอ้ยเขาเล่นกันทำไมอ่ะเขากินทำไมอายุอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
สาวเต็มแล้ว เดี๋ยวไปโน้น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  Happy birthday.
เราต้องอธิษฐานออกเสียงครับ
ถูกต้องครับ
ขอให้วันนี้ทุกคนให้ผมกินเค้กแค่คนเดียวพอ
โอ้โหเจาะจงขึ้นด้วยสัตว์
ไม่มีใครแย่ง ยูนิคอร์นนี่ของผม มึงงกปะเนี่ย
ตะกาแดกไอ้สัตว์
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง
เย
ที่สำคัญกว่าเงินทองนั่นก็คือสุขภาพ
้ เย้
ขอให้ทุกคนสุขภาพดี
น่
ที่สำคัญกว่าสุขภาพนั่นก็คือความสุขอย่าลืมมีความสุขทุกคนนะครับผม
โอเค Happy birthday to you
อย่ารู้มาก
โอเค
เฮ้ยเทียนไม่ดี เทียนไม่ดีเลย
ขอบคุณมากครับ
เทียนเหม็น
เย
ขอบคุณมาก
มีการบอกเพื่อนด้วยอ้ย่ารู้มาก
ขอดูเค้กหน่อย
เฮ้ยจริงเหรอ
น่ารัก
สวรรค์คนเลือกเค้กเหรอโอ้ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นเลยเหรอ
ตอนแรกจะเอาอะไรนะเอลซ่าแต่เอลซ่าก็ทำไม่ทันมันเช้าเกิน
ปองนั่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 งกูมีอะไรจะคุยด้วย
ไม่ได้ดิเขาแตกกันดิ
นั่งเอาเก้าอี้เท้าไอ้ป้องไอ้ป้องมาในฐานะที่วันนี้วันเกิดปกป้องนะครับหลายคนคิดว่ากูเจอไอ้ดิ้วก่อนแต่ก่อนหน้านั้นน่ะกูเจอกับป้องก่อน
ครับผม ใช่
สมัยปวช
ใช่
แล้วสิ่งที่ป้องทำแม่งโหจำไม่ลืม
อะไรครับ
เฮ้ย
เคยไปอยู่กับป้อง3 ปีสมัยปวช
3 ปีเลยนะ
ไม่ได้กลับบ้านเลย
คืออยู่บ้านป้องเลย
ใช่ออก
ยาวเลย
มามีของกินออกมามีอะไรให้กินตลอดแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ป้องพาอาร์มไปบางแสน
อ่า อ่า
ใช่
ไปเป็นเดือนตังค์ไม่มีสักบาท
อ่า
บอกป้องชวนอาร์มเฮ้ยอาร์มไปบางแสนกันบอกว่ากูมีอยู่200นะบอกมาเหอะมันพาอาร์มไปอยู่กันนั่นน่ะเป็นเดือน
อ่า
ใช่อยู่เดือนได้เดือนนึงอ่ะ
อ่าโอ้แสดงว่าเปรมเลยอยู่เป็นเดือน
มีทั้งสาวมีทั้งอะไร
มีสาวพร้อม
เยอะมากเลย
มีสาวให้ด้วยเหรอ
คือเราไปหาผู้หญิงแหละแต่เราไม่เพื่อนไปก็เลยชวนไป
ไอ้เหี้ย
จริงมันให้มาเยอะมากๆให้อาร์มมาเยอะมากแล้วก็ตอนที่แม่เสีย
อ่า อ่า
แม่ป้องคนบอกว่าอย่าทิ้งอาร์มมาลูกอย่างเงี้ย
อ่
ใช่
ตอนนั้นเราจนกันแต่
า
ตอนเราไม่
ตอนนี้เรามีแล้ว
มีแล้ว
อ่า
กูมีของขวัญให้มึงด้วยเพื่อนรัก
เฮ้ยจริง
เฮ้ย
เชี่ยไม่ให้ทองกี่บาทวะเนี่ย
หยิบ ให้หน่อย
เฮ้ย
อยู่กันมานานเว้ย แป๊บนึงนะ
โอ้ย เฮ้ยช่วยเอาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เพื่อนรัก
บัตรเครดิต
100,000 บาทกูให้มึงเว้ย
โอ้
จริงปะเนี่ย
จริง ถือว่ามึงช่วยกูมาเยอะมากถอยที่กูจะเข้าไปกอดกันถอยที่
นี่ เดี๋ยวเนี่ย
กูจะได้20,000จริงขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยินดี
ไม่การดูแลกันเนื่องด้วยตอนนี้30แล้วด้วยเข้าเลข3กันทั้งคู่ด้วยโอ้ยพร้อมกันสุดยอด
ของจริงปะเนี่ย
ของจริงก็คือ
ไม่ได้คอนเทนต์ใช่ไหม
ไม่คอนเทนต์หนึ่ง
หลอนหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้เอาคืนใช่ไหม
หนึ่งเลยให้หลานด้วยมีหลานด้วย
ใช่
สองเลยก็แบบว่าเนี่ยแหละสิ่งที่มึงควรได้เพราะว่าบุญคุณกูไม่เคยลืม
ทุกคนกูทำคุณทุกคนไว้เลยนะ จำได้ไหมนี่ก็มันอยู่บ้านกูนี่ก็อยู่บ้านกู กูช่วยมึงไว้เยอะ โอ้โหเรียนนี่ไม่ได้กูไม่จบนะ
ช่วยมึงไอ้สัตว์
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คิดไม่ถึงจริงๆนะ
เมื่อไหร่
ว่ามันได้
เมื่อไหร่ถึงวันเกิดกูวะ
กูเคยพามึงอ่ะขับรถไปหาปู่มึงอ่ะ
จริงปะเนี่ย
วันหนึ่งอ่ะเราไปสองคนอ่ะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์ทางนั้นขอบใจมากเลย
เอาเกิดป้องครับ โอเค thank you ขอบคุณมาก
จะเอาไปใช้กับหลานอย่าง สุรุ่ยสุร่ายที่สุด
อย่างดีที่สุด
อย่างดีที่สุด
ป้อง ขอเลขบัญชีดิเอาไว้ให้กูให้2 เท่า
โอ้ยเหี้ย200,000นะ
กูพูดไปกูพูดไปกูได้
200,000นะ
ขอบคุณมากไม่รู้จะสรรหาคนไหนมาขอบคุณเลย แน่นอนมันเป็นคำว่าเพื่อนกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเว้ย
โอเค thank you ไม่ร้องได้แต่ไม่ต้องห่อลึก จะห่อลึกตรงนี้ เชื่อว่าหลายคนจะคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับผม Happy Birthday ปกป้องนะครับผมขอบคุณผ่านคอมเมนต์ไปแล้วกัน
ขอบคุณทุกคนครับที่เม้นต์นะครับผมก็ผมจะสร้างความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่นะครับผมฝากทุกคนสนับสนุนพวกผมอย่างเต็มที่ด้วยนะ
สนับสนุน
ลิ้นพันหมดเลยอ่ะ
ระหว่างที่มึงพูดอะมึงดูเขา
เฮ้ยโอ้โห และไอ้นี่ก็โอ้โหไอ้แอลมึงทรยศกูเหรอ
4,000 ก็ยังดีอ่ะ 5,000 ก็ได้
แต่หนูคืน 2,000 หนูเอาพันเดียว
ไม่เอาทั้งหมดทั้งมวลแสนจำได้
เอาสอง
นั่นแหละมันเป็นบุญคุณกันเพื่อนไม่เคยลืม
สุดยอด
ดูแลกันไปจนแก่เฒ่าครับ
ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วความจริงอ่ะ
เอ้าก็ไม่เอาสิทั้งนั้น
แต่เขาหวังไงมาดิมาดิ
คืนไป
ใช่ใช่
แบงค์นี้เก่า เอาแลกแบงค์ใหม่
ใหม่เหี้ยอะไรยับเยินเลยเนี่ย
เฮ้ยแลกได้เหรอกูแบงค์ย่อย
โอ้โห
หลอกเด็ก
เก่าแล้วเห็นกันไม่ได้
แลกได้เหรอกูลูกเจี๊ยบเพียบเลยนะกูอ่ะมีเหรียญใหม่อยู่แล้วแรก
โอเคประมาณนี้แล้วกันมันเกิดปกป้องนะจ๊ะ
ตลกแดก
มีโค้ด
ทำให้มันเป็นรูปแบบ
ถูกต้อง
อ๋อยังต้องเข้าช่องไปทำงานของพี่บีอยู่ด้วย
ผมเป็น prop master อยู่เดือนกา
อ๋อ
มีคนมาบุกออฟฟิศทำไมเขาไม่นั่งเก้าอี้กันวะไอ้บุ๊ก
ก็เป็นตามสไตล์ก็เรารับแขกให้เหมือนเพื่อน เหมือนเป็น ครอบครัวเดียวกันตามสไตล์ ohana
ปกติเราก็นั่งพื้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ปกติเราอยู่นั่งพื้นกันอยู่แล้ว
โอเคไม่แปลกนะคะไม่แปลก
วายแต่ก็เลยถามว่าไม่ดูดเยอะบ้างไหม
ไม่ใช่
ได้ยินเรื่องนี้แล้ว
แล้วจะฝากบอกคนดูด้วยแล้วกันนะครับผมการทำช่อง YouTube ยิ่งคนเยอะยิ่งลำบากนะครับน้อยๆสองคนผมเมียรวยกันสบาย
อะไรนะช่องอื่นเขาซื้อรถสปอร์ตกัน ช่องเราซื้อล็อบเตอร์มาตัวหนึ่งเฮ้
กินล็อบเตอร์
ดีตลกดี
เจอกันอีกแล้วพี่เจอกันอีกแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลย
เจอกันแล้วครั้งแล้วเราก็เจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วในช่อง AO Story
แล้ว
รบกวน
ยินดีมากยินดีมาก
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
แรงมากมาเจอบ่อยๆชอบ
ชอบพ่อเหมือนกันพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ โอเคถ่ายจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่องเขาด้วยแล้วกันนะฮะอันนี้พี่ครับตลกปะมาปะ
ฝากช่องอาร์ตเองด้วยนะครับ
ขึ้นเลยตรงนี้เลย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
จบแล้วครับบอกลาครับผมเรียกว่าอะไร goodbye กันแล้ว
บ๊ายบายวันนี้เลิกงานแบบว่า
12
14
14 บ่าย 2
คนนี้คล้ายตาหนึ่งเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอะไรดูดิดูดิผมไม่ทำอะไรนะ
นักแสดงไงที่จะมาเล่น
อ๋อนักแสดงหาแต่อุ้ยน่ารัก
คล้ายตาหนึ่ง
เออนั่นหนึ่งเลยเอามาทีเอามาทีเอามาทีขอดิเอามาดิ
เอาแน่จิ้มเลยจิ้ม
เอามาทำงานเอามาทำอุ้ยวิดีโอดูวิดีโอหน่อยดูวิดีโอหน่อย
ไปแจกความสดใสกันค่ะ
โอเคแล้ว
ถ่ายไข่ต้มทำไมวะ
ไม่มีอะไรนะก็คือเอามาทำงานนะครับผมมาถ่ายเป็นแขกรับเชิญนะฮะ โอเควันนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเจออะไร
ว่าจะมาคุยแฟนออฟฟิศ
เอ้ามาคุยดิโอเคเดี๋ยวเคลียร์งานก่อนเขาว่ากันโยข้ามไปก่อน แล้วไอ้เนี่ยแล้วไอ้ตรงที่
โอ้โห
โอ้ยดีนะหนูใส่แมสอยู่
ไม่ได้ครับพี่
เอ้าพี่เขาอยู่
ขอบคุณนะคะ
ถ้าไอ้เด็กเหี้ยให้ถามคนนั้นมาถ่ายรายการเดี๋ยวบอกได้
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่รีบมาเนี่ย พี่รีบเปิดประตูระบายอ่ะ
ตดเต็มกราฟเลย
อะไรคือ
อันนี้คือออฟฟิศใหม่จ้ะอันนี้คือวางแปลนอยู่ก็จะมีห้องน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็มีบันไดตรงนี้
เฮ้ยไม่เอาแต่เศษปูนๆอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเดี๋ยวเขาปัดให้
เดี๋ยวเขาก็มีคนมาทำความสะอาด
<laughs>
เรื่องอะไรหรอ
เดี๋ยววางแผนนะครับผมเราได้ engineer แบบรุ่นเท่มาสุดเท่ก็คือพี่เอียงนะครับผมผมยังมีอยู่นี่แปลนนะครับ
นี่ เขียนตามนี้เขียนตาม
นี่คือคนออกแบบออฟฟิศใหม่นะครับ
ออกแบบตามที่ลงไว้
ที่ลงไว้
ที่ลงไว้ในรูป
ให้เห็นภาพเดียวได้ไหมครับ
ตึกร้างอะ
แล้วพี่ยังรับออกแบบไหมครับผม
รับไหมครับรับแบบไหมครับ
รับครับ
เราออกแบบนะครับผมไปติดต่อได้เดี๋ยวจะส่งเบอร์พี่เอียงไว้ที่เว็บกระปุกนะครับผม
โอ้โหใครจะเข้าไว้สมัยนี้เนี่ยเมื่อก่อนเราเข้าไปทำอะไรวะกระปุก
เล่น game
ฝากรูปเลยฝากรูปเลยเถิดไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยววางแผนก่อนเข้ามากันเดี๋ยว
อันนี้เป็นอะไรนะห้องอาบน้ำเหรอห้องน้ำทั้งคู่มีฝักบัวคู่ใช่
เพิ่ม
แสดงว่าไอ้ตึกนี้ทำพิเศษ
หนูอยากได้สไลเดอร์
มันเป็นสองคูหาเราและเราให้เขาล็อกตรงนี้เอ้ยเว้นที่ตรงนี้ไว้ให้เพื่อทำห้องน้ำ
ถือว่าเหมือนสั่งทำอ่ะ
ไม่เธอเขาทำไว้อยู่แล้ว
ใช่ทำไว้อยู่แล้ว
เป็นสองคูหาอยู่แล้วเขาขายไอ้ตึกพวกนี้ถ้าเกิดอยู่ริมน่าจะใส่ขายสองคูหาเลย
คือมันจะไม่มี
แล้วก็อยากได้ห้องคาราโอเกะ
ที่จริงนะครับ
เราก็ไปออฟฟิศใหม่ของพวกเราสิครับ
จะไปดูตอนนี้แปลนนะครับผมได้ทำเห็นภาพแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าออฟฟิศใหม่หน้าตาจะเป็นอย่างไรยังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างอยู่นะครับ แล้วนี่นะฮะตึกของเรา นี่นะครับนี่คือออฟฟิศของเรานะครับเปิดมาก็จะเจอฉากต่างๆตรงนี้จะเป็นโต๊ะ
นี่โซฟากับของที่ถ้วยรางวัล
อยู่ตรงนี้โซฟาตัว L มีโต๊ะตรงนี้ตรงนี้เป็นกระจกนะครับตรงนี้เป็นหนึ่งฉากเอาไว้ถ่ายทำตรงนี้อีกหนึ่งฉากตรงนี้อีกหนึ่งฉากนะฮะตรงนี้ก็ที่เก็บอุปกรณ์กล้องอะไรต่างๆนานานะครับอยู่ตรงนี้อาจจะมีน้ำตรงนี้หน่อยหนึ่งตู้น้ำนะครับ
ตรงนี้แม่งกว้างทำเป็นห้องหนึ่งได้เลยนะเว้ย
ว่ะ เอานี้ที่คุยไว้ก็จะเป็นห้อง prop เป็นเก็บ prop
เพราะเก็บค่าในตรงนี้ล้างหรือห้องครัว
ห้องครัวอยู่ตรงนี้ตอนนั้นก็เป็นฝ่าย prop เป็นแล้วปิดนี่หมดเลยนะครับผมปิดทึบนะครับกันฝนกันอะไรก็ว่าไปขึ้นมาชั้น2นะฮะจะเจอกับ รูปของเรารูป ohana ที่แฟนคลับให้มาจะแปะไว้แถวนี้หมดเลยเหมือนออฟฟิศเก่าตรงนี้อาจจะเป็นกระจกปิดนะฮะปิดเลยปิดทึบปั๊บปึ้งเปิดเข้ามาปุ๊บตรงนี้มีโซฟามีทีวีมี game อะไรเล่นกันตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ห้องประชุมนี่ดูสั้นๆนะดูสั้นๆนะ
สั้นกว่าที่เราคิด
ใช่ตรงนี้7คนเอานั่งนี่โต๊ะอันนี้คือห้องประชุมนะครับจะเป็นกระจกรอบทางเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นของพนักงานจะเป็นโต๊ะเรียงเลยตึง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 นั่งนี้ได้ประมาณ 3-4 โต๊ะโต๊ะหนึ่งก็ได้ประมาณสัก6คน
6 คน
คณะชนกันนะชนกันนะครับผมเป็นเหมือนออฟฟิศทั่วไปสบอนดูห้องน้ำเขาไม่เอาทำให้เรา
แต่เขาว่าน่าโทรมา confirm มาได้
มันก็ต้องเตือนเลย
ไม่แต่เขาอาจจะเว้นที่ไว้ให้เรา
ไม่เห็นเว้นเลยด้วย พื้นก็ไม่ต่ำลงอย่างที่ว่าเลยจริงๆแล้วตรงนี้อยากทำเป็นห้องน้ำเพิ่มนะครับเพิ่มอีกหนึ่งห้องเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนข้างบนจะเป็นห้องนอนตรงนี้ห้องน้ำโน่นนะครับเป็นห้องหนึ่งห้องแล้วก็เป็นตรงนี้จะเป็นห้องนอนหมดเลยนะครับผมเป็นเตียงเหมือนค่ายลูกเสือเลยนะตรงนี้สวยงามโอเค น่าจะเห็นภาพกันนะครับประมาณนี้รอเสร็จสิ้นปีนี้เดี๋ยวสิ้นปีนี้จะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตะแนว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  โอเค ตอนนี้นะครับผมเป็นการ all in กันแล้วก็พี่เอ็กซ์รับทำไมก็ไม่รู้นะครับ
เนี่ยยุคดีเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยอาร์มจะกิน pot เมื่อกี้
ผมถือ KJ ของเจอนะครับแล้วก็มีแหม่มเอกโอ้โหกูนี่เป็นเรื่องแล้วขอหมวดอีสาน
เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นก็คือเป็นเหตุการณ์ง่ายครับพี่อาร์มถือ King Jack offsuit นะครับผมและไอเอียงนักตกปลาห้อถือ Ace Queen แล้วทำการ all in ครับเพราะยังอาร์มมี stack หน่อยกว่านะครับผมถ้า all in ถ้าพี่อาร์มแพ้ปุ๊บพี่อาร์มเบิร์ดโตครับกลับบ้านไปเลี้ยงหมา มา
ดีนะเลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงหมาถ้าเป็นรุ่นน้องเลี้ยงควายแน่
โอเคครับและ flop เปิดออกมาเป็น
โอ้โหเข้าพี่เอียง
King เท่านั้น
ยังคั่วอยู่นะ
Queen มาก่อนครับ อันนี้อันนี้อันนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว
โคตรหมาน
และหรือเปล่าใบที่สามอันนี้อันนี้ หานี้พวกเกี้ยวยังครับตอนนี้พี่อาร์มนำอยู่ด้วย King high นะครับผมคู่ King คู่ King และเชิญรับมาเป็นเชิญ และเชิญเปิดมาเป็น สี่ครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอย่างเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาอีสานหน่อยได้ไหมเอาเสียงตอแหลได้ไหม
และใบตัดสินนะครับผมคือใบนี้ที่เอิ้นว่า River นะครับและ River เปิดออกมาเป็น
โอ้ยแอบมาก่อน
ตาเก่ง อาร์ม พี่อาร์มเป็นผู้ชนะ อาร์มยังอยู่อาร์มยังคงอยู่
โอ้ย ใจหายเลย ถ้ามีเอดมาสักทีนะ
ผมว่าเดี๋ยวแฟนคลับดูแล้วไปซื้อโต๊ะกันหมด สนุกจริง
โอ้คนมันเอาพี่จับมือหน่อยจับมือหน่อยสวยสวยงามสวยงาม
ครับตัวละสีตัวละสี
สวยงามสวยงามสวยงาม กลับมาจ้ากลับมาจ้า กลับมาแล้วจ้า โอเคจบครับผมวันนี้กลับแล้วทุกคนบ๊ายบาย See you see you ใช่โอเคครับ ฝนตก โผล่บ้านเลยแล้วกัน โอเคครับผมโผล่ห้องดำเช่นเคยนะครับทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก็ต้องขอบพระคุณทุกคนด้วยที่คอมเมนต์ Happy Birthday ปกป้องนะครับผมในวันนี้นะครับผมให้ของขวัญวันเกิดปกป้องเป็นเงิน 100,000 บาทนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้จะอวดรวยหรืออะไรนะครับเพราะว่าความเป็นจริงแล้วมันเทียบไม่ได้หรอกกับสิ่งที่ปกป้องเคยทำให้ผมมาในตอนเด็กๆนะครับผมตอนเราเรียนปวชด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนจนนะครับปกป้องก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เลี้ยงผมหลายๆอย่างดูแลผมหลายๆอย่างโดยมันเองมันอาจจะไม่จำก็ได้นะครับคนที่ทำอาจจะไม่จำแต่คนที่ถูกกระทำมันจำไม่ลืมนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนทำสิ่งดีๆต่อกันนะครับจงจำไม่ขึ้นใจกับคนที่ช่วยเราในยามที่เราไม่มีนะครับเพราะการตอบแทนบุญคุณเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะครับขอบคุณมากๆที่ดูจบ vlog นี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะติดตามใหม่ได้ที่คลิปหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย